อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอังคารวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับผม ในช่วงเวลาย่องเข้พเนจรวันนี้ ก็ จะพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศ มา ลงเรือ ที่คลองแสนแสบนี่แหละครับผม เมื่อเอ่ยถึงคลองแสนแสบ ก็จะรำลึกนึกถึงบรรยากาศ เรียกว่าสบายๆหลายๆอย่างนะครับผม
แต่อันนี้มันไม่ต้องเข้าไปที่อื่นเลือกฟอนต์เสร็จเลื่อนมันเลยไปที่เซโต้ ตัดก็ได้
ขณะนี้ รอ ลงเรือที่คลองแสนแสบ ขึ้นรถ ลงเรือ ไปเหนือ ล่องใต้นี่แหละครับผม จุดแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้น เรือคลองแสนแสบนั่นเอง อยู่ ใกล้กับวัดภูเขาทองนู่นแหละครับผม คลองแสนแสบ เป็นคลองที่เรียกว่า เป็นคลองขุดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับผม มีความยาวถึง 72 กิโลเมตรนั่นเอง คลองแสนแสบ เป็นคลองที่ ขุดขึ้น โดย ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 นั่นเองนะครับผม พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดคลอง แสนแสบขึ้นมาเพื่อจะได้เชื่อม กับ แม่น้ำเจ้าพระยา จากแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมไปสู่คลองบางปะกง ฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวรอเรือ คลองแสนแสบ ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่3พระองค์ทรง โปรดเกล้าให้ขุดคลองนี้ขึ้นมา เป็นคลองเชื่อม ระหว่าง แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็คลอง บางปะกงนั่นเองนะครับผม
ให้พ่อนั่งไหม
ยาวที่สุดเป็นคลองขุดยาวที่สุด72กิโลเมตร เริ่มขุดคลอง ตั้งแต่ มหานาคเป็นต้นไปนะครับผม จะผ่านทุ่งรวงทองอยู่หลายท้องทุ่งในสมัยโบราณ นั่นก็คือทุ่งปทุมวัน ทุ่งปทุมวัน ทุ่ง คลองตัน ทุ่งบางกะปิ ทุ่งมินบุรี ทุ่ง น้องจะออกน้องจอกนะครับผม ไปจรดถึง ทุ่งบางขนาด เมือง ฉะเชิงเทรานั่นเอง
เดอะมอลล์สี
เรือออกแล้วนะครับผม ตั๋ว ขึ้นเดอะมอลล์กี่บาท เท่าไหร่นะ22 บาทนะครับผมขึ้นท่าเดอะมอลล์บางกะปินั่นเอง ชมบรรยากาศสองข้างทางคลองแสนแสบ น้ำใส น้ำใสนะครับผม เรียกว่าใสสะอาด เสียงเรืออาจจะเสียงดังไปสักนิด ขณะนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยงวัน โร ผู้โดยสารยังน้อยอยู่นะครับผม22 บาท ไปขึ้นท่าเดโมบางกะปิ ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางของคลองแสนแสบ และจะได้นึกถึงตำนานขวัญเรียมไปด้วยนั่นเองนะครับผม โยกเยกโยกเยก ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะครับผมจะเป็นคลื่นนั่นเอง ไม่ได้ขึ้น ลงเรือมาหลายปีนะครับผม วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาลงเรือคลองแสนแสบ สมัยก่อนต้องเอามือ ดึงผ้าพลาสติก ซ้ายและข้างขวา กันน้ำกระเด็นใส่นั่นเอง แต่ทุกวันนี้ ผ้าพลาสติก กรุถาวรนะครับ เรียกว่าถาวรฟาร์มสะอาดสะอ้าน ปลอดภัยนะครับ โยกเยกโยกเยกไม่ใช่แผ่นดินไหวนะครับผม แต่เป็นเพราะว่าคลื่นเรือที่แล่นสวนกันนั่นเอง นึกถึงเพลงเก่าๆ เสียงคลื่นมันสาดมันซัด เสียงคลื่นมันสาดมันซัด จากจุดเริ่มต้น ที่ ภูเขาทอง เรือกำลังมุ่งหน้า ไปสู่จุดที่สองนั่นก็คือ ประตูน้ำนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะต้องไปเปลี่ยนเรือลำใหม่ที่ ท่าประตูน้ำ จากประตูน้ำก็ไปถึงวัดศรีบุญเรืองได้เลยนะครับ เมื่อไปถึงท่าเรือประตูน้ำ ไปเปลี่ยนเรือ อีกลำหนึ่ง โดยใช้ เก่า ไม่ต้องตีตั๋วใหม่นั่นเอง ตั๋ว ภาษาอีสานแปลว่า โกหก ขี้จุกก็ แต่ว่าตั๋วภาษากลางภาษาไทยของเราก็คือ เป็น เอกสารหรือว่ากระดาษ ค่าโดยสารเรือ รถไฟหรือว่า รถประจำทางนั่นเองครับ เสียงคลื่นมันสาดมันสาดพายงัดเดี๋ยวเรือเดี๋ยว อันนี้ถึงท่าเรือ ท่าสะพานหัวช้างนะครับผม นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ ชอบบรรยากาศ แบบชิลๆอย่างนี้แหละครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักจะลงเรือคลองแสนแสบ ชมบรรยากาศแบบบ้านๆนี่แหละครับผม เย็นกายเย็นใจและปลอดภัยด้วยนั่นเองสะอาดสะอ้านนะครับผม เข้าเขตพระราชฐานเรือก็เพลาเสียงลงมานะครับผม แล้วก็เตรียมที่จะเข้าเทียบท่ารับผู้โดยสารในท่าเรือข้างหน้าต่อไปนั่นเอง ท้องฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆ ฝนเริ่มโปรยปลายลงมานะครับ นำความเย็นชุ่มฉ่ำตามฤดูกาลของเขา หรือว่าฤดูกาลหรือว่าฤดูนั้น ธรรมชาติ เกิดมาพร้อมโลก สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมาเกิดในภายหลังนั่นเอง ต้องปรับตัวอยู่กับธรรมชาติ แป๊บเดียว ถึงท่าเรือประตูน้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะได้ ขึ้น ฝั่งแล้วก็ลงเรือ ตอนที่สองโดยใช้ ตั๋วเก่านั่นเอง
นี่เราประตูน้ำแล้วลูก
ถึงประตูน้ำแล้วนะครับผม
ไปรอข้างหน้า
เดี๋ยวไปรอเรือ อีกลำหนึ่ง เรือลำนี้ก็คงจะกลับลำไปยัง จุดเริ่มต้น ดังเดิมนะครับผม จะมีป้าย ให้การโดยสารปลอดภัยขึ้นลงเรือด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎ ความปลอดภัย ของกรมเจ้าท่าแล้วก็มีภาษา อังกฤษภาษาอังกฤษนี่นะครับผมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะได้เข้าใจ กติการะมัดระวังนั่นเองนะครับผมเพื่อความปลอดภัยแก่ตนเอง แล้วก็ ส่วนรวมด้วยนั่นเองนะครับผม เรือเตรียมตัวลงเรือลำที่สองนะครับผม จะไปท่าวัดศรีบุญเรืองนั่นเอง จอดจ้าเอาลงเรือ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ เรือ ลำที่สอง สุดปลายทางที่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับผมแต่แอดมินจะขึ้นท่าที่เดอะมอลล์นั่นเอง ไกด์นำทางก็จะพา เดินทางซื้อตั๋วซื้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ก็อาศัยไกด์นำทางนี่แหละครับผม จัดการตั๋ว แล้วก็เรือ ลำที่หนึ่งลำที่สองนั่นเอง ประตูน้ำก็หลายๆท่านก็จะถึงบางอ้อได้ดีนะครับผม สมัยหลายสิบปีมานั้นแอดมินก็จะวิ่งออกกำลังกายจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
กินนี่เหรอของกิน
วิ่งออกกำลังกายยามเช้า
ของกินเยอะนะเป็นเนาะ
มาที่ซอยวัฒนศิลป์ซอยวัฒนวงศ์ ประตูน้ำนั่นเองนะครับผม ทุกวันนี้หลายสิบปีผ่านมาบ้านเมืองนั้นเปลี่ยนไป ตามกาลเวลานะครับผม เรือ จอดรอผู้โดยสารที่สับเปลี่ยนเรือแล้วก็ผู้โดยสารที่ อยู่แถบทางประตูน้ำนี่แหละครับผม กำลังลงเรือหลายๆท่าน เดี๋ยวถึงเวลาก็ปรืดออกนะครับผม ขึ้นรถ ลงเรือไปเหนือล่องใต้นั่นเอง ชาวต่างประเทศนักท่องเที่ยวนะครับผมมาเพื่อ เปลี่ยนบรรยากาศชมบรรยากาศ แบบบ้านๆเยือกเย็น นะครับผม
โทรศัพท์ตกนะ
ในขณะนี้ฝน หยุดเม็ดไปแล้วนะครับผม พระพิรุณโปรยปลายมาสักครู่นี้ ตอนนี้ฟ้าแจ้งจางป่างนั่นเอง เสียงเรือคำรามปือปือปือ เสียงสตาร์ทเรือนะครับผมปื้อปื้อปื้อ เป็นสัญญาณว่า ออกเดินทางต่อ ได้แล้วครับท่าน ผู้โดยสารขึ้นเรียบร้อยพนักงานก็จะเอาเชือก ออกจากท่าเรือ คลายเชือกออกนะครับ ชิดซ้ายชิดขวา หลบเรือที่กำลังสวนทางมา ในช่วงใต้สะพาน นะครับผมเรือใต้สะพานสวนมาแล้วนั่นเองนะครับ ไปต่อได้เลย นึกถึงสมัยก่อนบรรยากาศเก่าๆคลองแสนแสบ เริ่มขุดตั้งแต่ อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นในรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่3เริ่มต้นขุด จากคลองมหานาคนะครับผม แล้วก็ผ่านทุ่งรวงทองหลายสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งปทุมวัน ทุ่งคลองตัน ทุ่งบางกะปิ ทุ่งมินบุรี ทุ่งหนองจอก จนถึง ทุ่งบางขนาก เมือง ฉะเชิงเทรา แล้วก็เข้าสู่ลำน้ำบางปะกง เป็นการเชื่อมคลอง แม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมมาสู่แม่น้ำบางปะกง นะครับผม แล้วก็ออกจากบางปะกงก็ไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยนั่นเอง ถึงท่าเรือ สะพานวิทยุนะครับผม คลองแสนแสบ 72 กิโลเมตร ถือว่าเป็นคลองขุดที่ยาวที่สุดของเมืองไทยนั่นเอง ลงเรือก็ดีไปอย่างว่า ไม่ต้องกลัว ไฟแดง เพราะเรือไม่มีไฟแดง ไม่เหมือนรถยนต์ติดไฟแดง ถ้าเอาไฟแดงออกมีแต่ไฟเขียวก็คงจะไม่ติดนั่นเองนะครับผม อยู่ดีมีแฮงก็กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เปลี่ยนบรรยากาศ มา ลงเรือคลองแสนแสบนะครับผม จะได้ดูธรรมชาติเดิมๆ บรรยากาศเย็นๆสะอาดสะอ้านและปลอดภัยนะครับผม อีกสักครู่หนึ่งก็จะถึง ท่าเรือหัวหมาก ไกด์นำทางก็จะพาขึ้นที่ท่าเรือตรงนั้นนะครับผม ก็ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางด้านของท่าน และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้าไปอีก ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม ขอความสุขสวัสดีอยู่ดีมีแหงไม่เจ็บไม่จน แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเงินทองอย่าได้ขาดสายเฮงเฮงรวยรวยรวยแบบไม่มีเหตุผล รวยซ้ำซากโดยทั่วหน้ากันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม